นี่ละ
พี่น้องผมเมื่อตอนรับแอนอรดีครับ วันนี้มาเข้าดาว แล้วก็ น้องแคมแมมน้องพลอยเด็กหญิงพลอยใจเกินร้อยครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อีหลา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุบจุบได้จุบได้
อีก2 นาทีไม่ต้อง
นี่ละอีก3 นาทีนี่ละพวกอาจารย์นี่คือ ให้มันซาซา
ปีหน้านี่เจ้าตั้งตกตั้งอกตั้งใจเสียวผัวแม่นบ่
พ่อหลายเนี่ย
เออ
เอาจัก2 โหลพ่อ
มา ขนาดเท่าไหร่2 โหลว่าสั่นว่า เอาแอนอรดีบอกกับพี่น้องจะหน่อยเนี่ยนะครับเหลืออีก2 นาที
ป้าดขอทักเองเลยมันนี่ มาจาก101ค่ะลงไปที่4 ทุ่มครึ่ง พอดีโชคดีที่ว่ามือนี้มันเป็นมือเข่าดาวบัดนี้ถนนก็โล่งก็เลยฝ่าวมาอย่ามาเข่าดาวน้ำค่ะ
จะได้เมียมากนี่ปีนี้เราได้เข้าดาวน้ำกัน พอหลวงพ่อว่าให้แอนอรดีมาเด้อ มาลำเมืองขอนแก่น เมื่อนี้หลายคนเพิ่นไป เอิ้นว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วก็สวดมนต์ข้ามปี แล้วก็ส่วนมากเป็นวันครอบครัวพี่น้อง ปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่เพื่อนไปเพื่อนมั่นเนาะแต่ว่าพี่น้องมาหนาเวทีมื้อนี้มาด้วยความหักเชื่อว่าพี่น้องมาด้วยความคิดฮอดนะครับจึงได้เลือกมาสละเวลามาให้กำลังใจหนาเวทีหมอลำใจเกินร้อย บ้านไหนก็มีบุญมื้อนี้แต่ว่าพี่น้องก็ยังมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยเสียง FC หมอลำใจเกินร้อยดังๆไหมครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อ มาเบิ่งมาแง่งกันในมือสำคัญนี้นะครับพี่น้องเบิ่งจอทั้งหลังเพิ่นสิพานับถอยหลัง เอา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เสียงหน้าเวทีดังๆนะ ขอเสียงคนที่รวยปีนี้นะ ขอเสียงคนที่มีความสุขปีนี้นะ ขอให้มีความสุขหลายๆครับร่ำรวยร่ำรวยเมื่อดีเมื่อสิ่งที่สำคัญแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าทุกคนเด้อ ไปหอมเมียไปก่อน ของแม่ได้อวันนี้ สคส ห่อรักครับ